มาเดินขึ้นข้างบนกันครับ ดูเอานะครับว่าสูงไม่สูง ไป เริ่มออกเดินทาง วิ่งเลยครับวิ่ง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  เร็วเร็วเร็ว วิ่งวิ่ง นี่ครับ โอ้โหแค่ด่านแรกนี่ก็ สูงลิบแล้วครับ โอ้โห มาวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โห อือหือ แม่ ด่านแรก นู่นครับหลวงพ่ออยู่ข้างบน เร็ว เร็ว
ยังยังยังไม่ได้ไปถึงอันนี้เลย ยังไม่ได้ไปถึง <laughs> ตีน
โอ้โห
ตีนเขาเลย
เพิ่งขึ้นมาได้แค่ สามสามชั้น ว้าว หนึ่งสองสามนี่ครับสามชั้น หอบแล้วครับ ชั้นที่สี่ ว้าวขึ้น เอ๊ะขึ้นทางไหน
แต่ก่อนเราไปทางนี้เนาะเนาะ
เออ
นี่เราไปทางนี้นี่ทางขวา แต่ก่อนเราไปทางขวา ตอนลงมาเรามอง แต่คนเข้าไปทางนี้เหรอ
นี่เขาขึ้นทางนี้กัน
ไป
ทางนี้ขึ้นได้ครับ ขึ้นได้สองทาง อ่าขึ้นทางนี้ โอ้ย โอ้ เอ้ย มา โอ้โหดูครับดูบันได ว้าว อือหือ
เดี๋ยวให้เขานั่งก่อน
อ้าว พักซะแล้วครับ
เดี๋ยวเขานั่งก่อน
เฮ้อ เพิ่งจะขึ้นมาได้หน่อยเดียว พักซะแล้ว นี่ครับมีศาลาให้พัก ระหว่างการเดินขึ้น ไปกราบองค์หลวงพ่อที่อยู่บนเขา
ไปขึ้นไปก่อนก็ได้ เนาะขึ้นไปก่อนเลย
ฮะ
ค่อยๆขึ้นไป
มา
ค่อยๆไป
เออ
ติง
มากระเป๋ามา ไปค่อยไปเรื่อยๆมา ไป เดินต่อครับ
เข้าไปไว้เถอะ
อืม นั่นน่ะ
เอาหมวกไว้หมวกในกระเป๋าอ่ะ
นู่นครับ
หมวก หมวก เอาไหม
มา เดินต่อนี่ครับ
อ่ะ อันนี้ก็ใส่ไว้ นี่ ติงต้องใส่อันนี้
นี่ครับทางเดินขึ้น ร่มรื่น ไม่เหนื่อยเลยครับ โอ้โห บรรยากาศ ขึ้นเขา เย็นสดชื่น ความเหนื่อยล้าไม่มีครับ โอ้ ขึ้นมาได้สองสามศาลาแล้ว ศาลาที่สี่ มา ว้าว อ้าวเร็วๆแม่ใหญ่แม่ใหญ่เร็วๆ
โอ้ย
เดี๋ยวไม่ทันลูกหลาน
แม่ใหญ่เหนื่อยละ แม่ใหญ่จะได้ดึงกัน ดึงก่อน
ไปเดินต่อเดินต่อ โอ้โห ยิ่งขึ้นสูงยิ่งชันครับทีนี้ ไม่เหนื่อยครับแต่ก็ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยจริงๆว้าว หนึ่งสองสามสี่ห้า พอมา ศาลาที่หก ดูครับ โอ้โห ชันลิบเลยครับ แต่ก็ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยจริงๆมีแม่ใหญ่อยู่คนเดียวเหนื่อย เดินเกาะราวบันไดแล้ว ฮึบ
พักก่อนด้วยเนี่ย
อ้าว โอ้ อ่ะพักก่อนครับพักก่อน ผมไม่เหนื่อยครับแต่แม่ใหญ่เหนื่อย พักก่อนนะ